เข้าปริวาสกรรม วัดป่าช้านาญวน บ้านคาใหญ่ ตำบลหัวนา อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ปริวาสกรรม ลูกกรรมก็มีอยู่สิบหก รูป เพิ่นเข้าปริวาสภายใน เป็นวัดป่า นี่มันมีสระสองสระนี่สระตั้งแต่ เนื้อที่ก็ว่ามันหาไร่พุ่นละตั้งแต่สระในน้ำเลย อันนี้คือกันกว้างใหญ่คือกัน สงน้ำกับสงอยู่นี่แหละอยู่กับ สระในกลางป่า เนื้อที่สาธารณะ ป่าช้า เป็นสี่ร้อยไร่พุ่นละไป พระรูปกรรมสิบหกรูป กับอาจารย์กรรมผู้เบิ่งดูแลกรรมก็ประมาณห้ารูป ห้ารูปหกรูป คือกับปริวาสภายใน ปริวาส แบบ จัดปฏิบัติธรรม อนุเคราะห์สงเคราะห์ กัน สงบดี ในป่าช้านี่ก็ได้ กิจวัตรกะ ช่วงห้าโมงแลงก็ไปนั่งสมาธิก็ประมาณฮอดหกโมง ทำวัด ทำวัดเสร็จก็ภาวนาไปจักหน่อยก็เพิ่นก็สิบอกวัด หลังจากนั้นก็กลับ อยู่ปกอยู่ซุ่มกับภาวนาไผมันไผเพิ่น ฮอดสี่ทุ่มก็ พัก ตีสาม ก็ลุกขึ้น เตรียมล้างหน้าล้างตาเข้าสู่ลานธรรม ภาวนาจนฮอด ยามมื้อเช้าพุ่นล่ะ ยามมื้อเช้าก็คือได้รับอรุณ รับอรุณแล้วก็ บอกวัดเจ็บวัด ก็เข้าบิณฑบาตกันใน หมู่บ้าน นี่ หนทางย่างจงกรมอ้อม เข้าบิณฑบาต มาก็ฉัน ภาวนายามเว้นกลับมาภาวนากินสันจังหันเรียบร้อย ออกมา ภาวนาไผมันไผเพิ่น ทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้ผ่องแผ้ว พระบ่หลายก็คือเพิ่นเอาส่ำนี้แต่เพิ่นได้จัดใหม่อีกอยู่ก็คืออันนี้อนุเคราะห์ตั้งแต่พระ อาจารย์ใหญ่ เพิ่น มาเข้าก่อน เข้าลานธรรม นั่งภาวนา จนฮอดเวลา นั่งรอหมู่คณะ นี่ห้องน้ำใหม่เขาเจ้าสร้างแต่ปีที่แล้ว ครูบาเพิ่นมาบวชได้พรรษาหนึ่ง เป็นผู้มาสร้าง ซอยครูบาอาจารย์ เพิ่นออกพรรษามาแล้วเพิ่น แน่นท้องกระทันหันได้ ได้ เสียชีวิตมรณภาพ เนี่ยเพิ่นก็สร้าง เป็นฝีไม้ลายมือ สร้างบุญไว้ ก็คือห้องน้ำ มีต้นโพเล็ก ต้นโพงาม เป็นป่าช้า มีสัปปายะดีอยู่ หม่องเจริญภาวนา นี่หลวงพี่ มาจากเมืองเลย กำลังเข้ามา สู่ลานธรรม
ตาจักโกภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสังเลโกวิยังหินาพุทธาธิปาวาโรนะธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธตาสังโฆนาโตตาโรมะมันเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาภันตุ
บรรยากาศ ช่วงแลงๆ กำลังเปิดไฟ โซลาร์เซลล์แล้ว บ้านนอนนาบรรยากาศ วัดป่า นี่หมองท่าหมองลงอาบน้ำ ป่านี่มีตัวบักใหญ่นะ ป่าบึกนี่โอ้ ซ้ำเด็กหน่อยนะ ป่า ช่วงหัวค่ำหัวแลง มันเป็นภาวนา เงียบสงัดดีขนาดได้ วัดป่าช้านาญวน